สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียวคิดถึงการเล่นเกมคอนโซลคิดถึงช่องแมวนูนครับ เมื่อวานนี้นะครับก็มีข่าวใหญ่นะที่ทำให้หลายคนที่เป็นแฟน PlayStation อาจจะตื่นเต้นกัน ก็คือหนึ่งในเกมที่หลาย ๆ ท่านรักมากนะครับ Horizon นะ ภาคใหม่เนี่ยก็ชื่อว่า Forbidden West บอกว่าจะมีภาษาไทยด้วย โอ้โห มันสุดยอดมากเลย แต่แล้วความสุดยอดนั้นก็มาพร้อมกับความดราม่านะครับ เพราะว่าวันนี้ข้อมูลของการ pre-order ก็ออกมาแล้ว แล้วก็ปรากฏว่าเกมนี้นะครับจะไม่สามารถอัปเกรดจากเวอร์ชัน PlayStation สี่ เป็นเวอร์ชัน PlayStation ห้า ได้ฟรีนะ หากคุณกำลังตามหาสุดยอดประสบการณ์แห่งการเล่นเกมและดูหนัง ลุงแมวขอแนะนำ Digital Projector BenQ ที เค เจ็ดร้อย เอส ที ไอ ด้วยสเปค สี่ เค เอช ดี อาร์ หกสิบ เฮิรตซ์ เล่นได้กับทั้ง PlayStation สี่ PlayStation ห้า Xbox และ Nintendo Switch เป็นโปรเจคเตอร์แบบ short throw ระยะฉายสั้น ฉายภาพได้บนวัสดุที่หลากหลาย ถอยมาเพียงเมตรห้าสิบถึงสองเมตรก็ได้ภาพ แปดสิบถึงร้อย นิ้วเลย ฉายในห้องนั่งเล่นห้องนอนได้ ห้องไม่ต้องมืดมาก มาพร้อมกับค่า Input Lag ที่ต่ำมากๆสำหรับจอโปรเจคเตอร์ ใครอยากได้ประสบการณ์ Immersive ถูกหนังดูดถูกเกมดูดพลาดไม่ได้ครับผม สนใจคลิกลิงก์ใต้วิดีโอได้เลยครับ นี่มันอะไรกันนะครับ เพราะว่าเกมก่อนหน้านี้นะอย่างเช่นตัว Spider-Man Miles Morales หรือว่า Sackboy A Big Adventure นะครับ ก็สามารถอัปเกรดได้ฟรี เล่นได้ทั้ง สอง แพลตฟอร์มนะครับ PlayStation สี่ กับ PlayStation ห้า เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดกันนะครับ ว่ารายละเอียดของเรื่องนี้เป็นยังไงนะ เผื่อใครอยากจะ pre-order นะครับ จะได้ตัดสินใจกันได้แบบชัดๆ ว่ายังไงดีนะ อย่างแรกนะครับผมอยากจะพาไปดูการจองนะครับ การ pre-order แบบที่เป็นดิจิตอลก่อนนะครับ เพราะว่าง่ายดีนะ เข้าใจง่ายดีนะครับผม อันนี้ก็คือถ้าเกิดใครอยากจะซื้อแบบ digital download นะครับ ไม่ซื้อแบบแผ่นเนี่ยเขาก็จะมี Edition มาให้เลือกถึง สาม Edition อันนี้ลุงแมว snap มาจากหน้าของ PlayStation Store ประเทศไทยเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าค่าเงินเนี่ยเป็นค่าเงินไทยนะ อย่างแรกนะครับก็คือ Standard Edition ก็คือมีแต่ตัวเกมล้วนๆนะครับ ไม่มีอย่างอื่นมาให้เลย ซึ่งตัว Standard Edition นะครับ จะแยกขายเป็น สอง เวอร์ชันนะครับ ก็คือ Standard Edition PlayStation สี่ แล้วก็ Standard Edition PlayStation ห้า โดยที่ตัว Standard Edition ของ PlayStation สี่ นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ แล้วก็ตัว Standard Edition ของ PlayStation ห้า อยู่ที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เวอร์ชัน PlayStation สี่ ก็แอบแพงนะ แอบขึ้นราคาจากเดิมไปประมาณ ร้อย บาท แล้วก็ถ้าซื้อแบบดิจิตอลนะครับ เราจะเห็นว่ามันมีอีก Edition หนึ่งนะ เรียกว่า Digital Deluxe Edition ตัวนี้นะครับจะได้ทั้งเกม Play สี่ Play ห้า แล้วก็ได้ของอื่นๆนะครับ Digital Soundtrack Art Book นะ มี comic นะครับ มีการ์ตูนให้ด้วย แล้วก็มีของต่างๆในเกม ตัวนี้ราคาพุ่งกระฉูดขึ้นไปเลยนะครับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเลยนะ ซึ่งถ้าใครอยากจะเล่นแบบ cross gen นะครับ คือที่บ้านมีทั้งเครื่อง PlayStation สี่ แล้วก็ PlayStation ห้า ด้วยนะ หรือว่าตอนนี้นะครับ มีเฉพาะเครื่อง Play สี่ แล้วคิดว่าในอนาคตไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย ซื้อ Play ห้า แน่ๆนะครับ เอ่อ Edition ที่คุณควรจะซื้อนะครับ คือ Edition ตัวนี้นะ ไม่อย่างนั้นนะครับ ในอนาคตนะ ถ้าคุณอยากจะเล่นเกมนี้ในฐานะเกม PlayStation ห้า มันไม่มีการอัปเกรดมาให้นะครับ ไม่เหมือน Ghost of Tsushima ที่สามารถจ่ายเงินอัปเกรดได้นะ คุณจะต้องจ่ายเงินซื้อเกมใหม่อีกหนึ่งครั้งเลยนะครับ ตอนแรกนะครับผมก็ไม่เชื่อนะว่า Sony จะทำแบบนี้นะครับ ก็อึ้งไปเล็กน้อยนะ ตอนที่เปิดเข้าไปดูในหน้าเพจของประเทศไทย ผมก็เลยไปค้นข้อมูลต่อ ก็เลยไปดูข้อมูลนะครับ แบบแผ่นนะ การจองแบบแผ่นนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเขามีหลาย Edition มากๆเลย แล้วก็เป็นข้อมูลนะครับ อย่างเป็นทางการเลยนะ จากตัว PlayStation Blog Edition แรกนะครับ ที่เขาทำการโปรโมทนะ ก็คือ Digital Deluxe Edition ซึ่ง Edition ตัวนี้นะครับ มีทั้ง Play สี่ แล้วก็ Play ห้า ย้ำนะครับว่าจะต้องเป็น Digital Deluxe Edition นะแบบแผ่น แล้วก็จะไปเจออีก Edition หนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Special Edition ตัวนี้เนี่ยไม่ได้เกมทั้งสองเวอร์ชันนะ ต้องเลือกเอานะครับว่าจะเอา Play สี่ หรือว่า Play ห้า แล้วก็เป็น Collector's Edition นะครับ อันนี้เป็น Collector's นะ ยังไงก็มีทั้งสองเวอร์ชันอยู่แล้ว เพราะว่ามันแพงนะครับ ตัวนี้ก็มีทั้ง Play สี่ แล้วก็ Play ห้า เลย แล้วก็เวอร์ชั่นสุดท้ายนะครับผม ชื่อว่า Regala Edition อันนี้น่าจะแพงที่สุดนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็มีทั้ง Play สี่ แล้วก็ Play ห้า แล้วก็ของมากมายอย่างที่เห็นนะ ลุงแมวก็ยังไม่เชื่อสายตาตัวเองนะครับ มาถึงตรงนี้นะว่าเขาจะไม่ยอมให้เราอัปเกรดจากเวอร์ชัน Play สี่ ไปเป็น Play ห้า ได้นะครับ ลุงแมวก็อ่านต่อไปนะ สิ่งที่เห็นนะครับเขาก็บอกว่าถ้าเกิดเราเล่น Horizon Forbidden West บน PlayStation สี่ เราอยากจะเล่นต่อนะครับบน PlayStation ห้า เนี่ย ตัวเซฟนะครับจะสามารถ transfer นะ ก็คือสามารถส่งต่อไปบน PlayStation ห้า ได้เลย แล้วก็มีโน้ตข้างล่างนะครับ ซึ่งชัดเจนมากนะ แล้วก็เจ็บปวดมากนะสำหรับผู้เล่นนะครับที่ตามหาการเข้าถึงทั้งเวอร์ชัน PlayStation สี่ แล้วก็ PlayStation ห้า ของเกม Horizon Forbidden West นะครับ ได้โปรดซื้อนะ Digital Deluxe Collector's Edition หรือว่า Regala Edition นะครับ การอัปเกรดเป็น สอง เวอร์ชันเนี่ย ถ้าเป็น Standard กับ Special Edition เนี่ย ไม่สามารถอัปเกรดได้นะ เราต้องเลือกนะครับว่าจะเป็นเวอร์ชัน Play สี่ หรือว่า Play ห้า ตอนที่เราซื้อ แล้วลุงแมวก็เปิดต่อไปนะครับที่ เอฟ เอ คิว หน้าหน้าคำถามนะครับผมว่ามันจะมีโอกาสไหมที่เขาอาจจะมีการอัปเกรดนะครับจากเวอร์ชัน Play สี่ ไปเป็น Play ห้า ในอนาคตนะ เขาก็ตอบมาชัดเจนเลยนะครับผมว่าณปัจจุบันนะครับยังไม่มีแผนการนะที่จะทำการอัปเดตนะครับตัว Standard ไปสู่ Digital Deluxe Edition นะครับในความหมายก็คือว่าไม่มีแผนการที่จะให้อัปเกรด Play สี่ นะครับไปเป็นเวอร์ชัน Play ห้า ของเกม Horizon Forbidden West ซึ่งก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะครับว่าการตัดสินใจนี้คืออะไรนะ ถ้าเกิดเกมนี้เนี่ยออกอีกสัก สองสาม ปีข้างหน้านะครับ ที่ตอนนั้นเครื่อง Play สี่ หรือว่า Play ห้า เนี่ยวางตลาดเต็มที่แล้วนะครับ ทุกคนหาซื้อได้แล้ว ตอนนั้นน่ะลุงแมวว่าก็อาจจะแฟร์ประมาณหนึ่งนะว่าอยากจะเล่นเกมเวอร์ชันไหนกันแน่นะ ถ้าอยากเล่นเกม Play สี่ ก็จ่ายถูกหน่อยนะครับ อยากเล่นเกม Play ห้า ก็จ่ายแพงขึ้นมาอีกนิด แต่ว่าณจุดนี้นะครับเรายังอยู่ในช่วงปีแรกนะ ที่เกม PlayStation ห้า เนี่ยมันหาซื้อได้ยากมากๆเลยนะครับผม หมายถึงตัวเครื่องอะนะ แล้วก็การที่ Sony มาบังคับนะครับ ให้เราต้องเลือกว่าจะซื้อเวอร์ชั่นไหนนะ Play สี่ หรือว่า Play ห้า ณ ตอนนี้เนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ เพราะว่าสำหรับหลายท่านนะครับ ถ้าเกิดซื้อเครื่อง Play ห้า มาแล้ว ก็อาจจะขายเครื่อง Play สี่ ไปเลยนะ แล้วก็ไม่คิดจะเล่นอีกนะครับ ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมีเกมนี้เนี่ยในเวอร์ชั่น PlayStation สี่ อีกต่อไป แต่ว่าณจุดนี้นะครับ อยากจะซื้อเกมนี้มาเล่นก่อนนะ บนเครื่อง PlayStation สี่ ที่มีอยู่ ต้องจ่ายถึง สองพันห้าร้อย กว่าบาท ผมว่ามันก็เกินไปหน่อยนะ แต่เชื่อว่าหลายสื่อนะครับ หลายแฟนๆเนี่ยก็บ่นกันเยอะนะ ก็ไม่รู้ว่า Sony จะคิดยังไงกับเรื่องนี้ จะยอมถอยไหมนะ ยอมเปิดโอกาสให้มีการอัปเกรดหรือเปล่า แต่ว่าผมว่าเขาคงชั่งใจมาเยอะแล้วล่ะครับ สำหรับลุงแมวเองนะ ลุงแมวก็คงซื้อเป็น Standard Edition นะครับสำหรับเวอร์ชัน PlayStation ห้า นะ ก็คงไม่ซื้อเวอร์ชันอื่นนะครับ เพราะว่าโดยปกติเนี่ยก็เล่นเฉพาะ Standard อยู่แล้ว แต่ก็นี่แหละก็จะเป็นประเด็นนิดหน่อยนะ เพราะว่าลุงแมวก็แชร์เครื่องนะครับกับน้องสาวนะ ลุงแมวเล่นเวอร์ชัน PlayStation ห้า นะครับ น้องสาวเนี่ยเล่นเวอร์ชัน PlayStation สี่ เห็นไหม พอเป็นแบบนี้ปุ๊บอะลุงแมวซื้อมาปุ๊บนะครับ ก็เล่นได้เฉพาะ Play ห้า เท่านั้น ถ้าอยากลุงแมว อยากแชร์กับน้องสาวด้วยนะครับ ลุงแมวก็ต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะ อันนี้มันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ เพราะในทางปฏิบัติเนี่ย จริงๆสองเครื่องนี้มันเป็นของลุงแมวอยู่แล้วนะครับ ลุงแมวน่าจะมีสิทธิ์นะ ไปเล่นบนเครื่องไหนก็ได้ เกมก็ซื้อมาแล้ว โธ่ อารมณ์เสีย <laughs> แล้วคุณล่ะครับ คุณคิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างครับ คุณคิดว่าการที่ Sony ออกมาทำแบบนี้เนี่ยเพราะอะไร ก็คงเป็นเรื่องเงินนะนะ เรื่องเงินอย่างเดียวเท่านั้นแหละนะ ขอบคุณที่ดูมาจบนะครับ ผมแมนูวันนี้ลาไปก่อน ชอบกดไลค์ ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง สวัสดีครับ